iPhone 13 อาจได้รับการแก้ปัญหา Lens Flare ที่พบใน iPhone 12 Apple จดสิทธิบัตร MacBook Pro ที่มาพร้อม Apple Silicon พร้อมชมคอนเซปต์ที่สวยงามสมจริง Apple เตรียมจัดกิจกรรมในช่วงฤดูใบไม้ผลิอย่างน้อย 2 งาน คณะกรรมาธิการยุโรปเตรียมผลักดันกฎหมายให้ Apple เปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ข่าวอัปเดตวันที่ 16 สิงหาคม 2021 เว็บไซต์ Phone Arena ระบุ iPhone 12 Series มีปัญหาเรื่องกล้องค่อนข้างมาก โดยเฉพาะปัญหา lens flare ซึ่งพบได้เมื่อมีการถ่ายภาพหรือวิดีโอในที่แสงน้อย และหันกล้องไปทางวัตถุที่มีความสว่าง เช่น ป้าย ไฟถนนทำให้เกิดแสงสะท้อนขึ้นบนภาพทำให้ภาพดูผิดเพี้ยน ปัญหา lens flare เป็นเรื่องปกติของกล้องดิจิทัลสำหรับผู้บริโภคทุกประเภทเพราะเกิดจากแหล่งกำเนิดแสงที่สว่างจ้า แต่บางครั้ง lens flare ก็ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับภาพถ่ายได้ในบางสถานการณ์ แต่ไม่ใช่กรณีของกล้อง iPhone 12 และยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าปัญหา lens flare ที่พบใน iPhone 12 มาจากเหตุการณ์ใด อย่างไรก็ตาม Phone Arena เชื่อว่า iPhone 13 และ iPhone 13 mini จะได้รับการแก้ปัญหา lens flare เนื่องจากมีการออกแบบกล้องหลังใหม่ โดยยังคงใช้กล้อง 2 ตัว แต่จัดวางเยื้องกัน หรืออยู่ในแนวทแยงมุมภายในกรอบสี่เหลี่ยม ขณะที่กล้องคู่หลังของ iPhone 12 วางซ้อนกันในแนวตั้ง Phone Arena จึงคาดว่าการจัดวางกล้องในแนวทแยงมุมทำให้มีพื้นที่ระหว่างกล้องมากขึ้น และอาจช่วยลดสะท้อนแสงที่มาจากอีกเลนส์กล้องได้ที่มา Phone Arena Apple จดสิทธิบัตร MacBook Pro ที่มาพร้อม Apple Silicon พร้อมชมคอนเซปต์ที่สวยงามสมจริง Apple ถูกเปิดเผยว่ามีการจดสิทธิบัตรการออกแบบ MacBook Pro กับทางสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐ USPTO โดยอธิบายว่า MacBook จะมาพร้อมที่เก็บ Apple Pencil แบบถอดได้วางอยู่ในแถวหน้า F key ของแผงคีย์บอร์ด และสามารถใช้งาน Apple Pencil เลื่อนเคอร์เซอร์แทนเมาส์ได้ รวมถึงใช้ในระบบ Input หรือป้อนข้อมูลได้ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน สรางเฉดจึงได้สร้างภาพจำลอง MacBook Pro ในอนาคตขึ้นมา โดยอ้างอิงจากสิทธิบัตรดังกล่าว โดยยังคงรักษาดีไซน์โดยรวมของ MacBook Pro ไว้ แต่แทนที่ด้วย Touch Bar ด้วยที่เก็บ Apple Silicon ยังมี Touch Bar บางส่วนสำหรับเข้าถึงแอปพลิเคชันที่ใช้งานบ่อย ทั้งนี้ Apple ถูกลือว่ากำลังจะเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยมีให้เลือก 2 รุ่น 14 และ 16 นิ้ว ทั้งคู่จะได้รับการออกแบบใหม่ใช้ backlight แบบ mini LED ขอบตัวเครื่องแบนราบ และไม่มี Touch Bar อย่างไรก็ตาม เครก เฟเดริกิ รองประธานอาวุโส ฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ของ Apple ยืนยันว่า MacBook จะไม่รองรับจอสัมผัสในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน นอกจาก MacBook Pro รุ่นใหม่ยังถูกอ้างว่าจะมาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่จาก Apple Silicon M1X หรือจะเป็น M2 ได้รับการเพิ่มพอร์ต Thunderbolt USB-C เป็น 3 พอร์ต มีช่องอ่านการ์ด SD HDMI พอร์ต MagSafe สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ รองรับจอภาพภายนอกหลายจอ และอัปเกรดกล้อง FaceTime HD เป็นความละเอียด 1080p ที่มายันโกดีไซน์ Apple เตรียมจัดกิจกรรมในช่วงฤดูใบไม้ผลิอย่างน้อย 2 งาน พร้อมวางจำหน่าย MacBook Pro รุ่นชิป M1X ในเดือนพฤศจิกายนนี้ มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg รายงานว่า Apple กำลังวางแผนจัดกิจกรรมในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ไว้หลายงาน โดยงานแรกคาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน เพื่อเปิดตัว iPhone 13 Series ซึ่งได้รับการปรับปรุงกล้อง จอแสดงผล และมีรอยบากบนหน้าจอเล็กลง นอกจาก iPhone 13 Series แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ยังมั่นใจว่า Apple จะเปิดตัว Apple Watch Series 7 AirPods รุ่นที่ 3 และ iPad mini รุ่นที่ 6 พร้อมกันด้วย MacBook Pro รุ่น 16 นิ้วกำลังจะมีอายุครบ 2 ปีในเดือนพฤศจิกายนนี้ และ Apple จะใช้โอกาสนี้เปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ที่มาพร้อมจอแสดงผล Mini LED ใช้ชิปประมวลผล M1X ที่มา MacRumors คณะกรรมาธิการยุโรปเตรียมผลักดันกฎหมายให้ Apple เปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C บน iPhone แนวคิดการใช้พอร์ตเชื่อมต่อมาตรฐานเดียวกันถูกพูดกันมาตั้งแต่ปี 2009 โดยบริษัทเทคโนโลยี 14 แห่งได้ทำข้อตกลงร่วมกันที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลจนกระทั่งปี 2018 ทางคณะกรรมาธิการยุโรปจึงมีแนวคิดออกเป็นกฎหมายมาบังคับใช้เวลาผ่านไปอีก 3 ปี ในที่สุดสำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานว่าในเดือนกันยายนนี้คณะกรรมาธิการยุโรปจะเสนอกฎหมายให้บริษัทเทคโนโลยีต่างๆ ผลิตที่ชาร์จแบตเตอรี่สำหรับโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ใช้งานร่วมกันได้ เพื่อลดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งกฎหมายดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ใน 27 ประเทศของสหภาพยุโรปถ้าหากกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้ Apple จะกลายเป็นบริษัทที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะผู้ผลิตสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เริ่มเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C ขณะที่ iPhone ยังติดอยู่กับพอร์ต Lightning ถึงแม้ Apple จะถูกบังคับด้วยกฎหมายให้ iPhone เปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C ในยุโรป แต่เชื่อว่า Apple ยังได้รับโอกาสและเวลาในการเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีอีกพักใหญ่ เนื่องจากผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ใช้เวลาพัฒนาหลายปี ดังนั้น Apple จะต้องได้รับระยะเวลาที่เหมาะสมก่อนที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้ และเมื่อถึงเวลานั้นบางที iPhone อาจเปลี่ยนไปใช้วิธีการชาร์จไร้สายเพียงอย่างเดียวก็เป็นได้ ที่มา 9to5Mac Apple กำลังพัฒนา Apple Pencil รุ่นใหม่ที่มีขนาดเล็กลงสำหรับใช้งานบน iPad mini 6 จอห์น พอยเซอร์เจ้าของช่องฟอนเบกเทคบน YouTube อ้างว่า iPad mini รุ่นที่ 6 จะมาพร้อม Apple Pencil รุ่นใหม่ที่มีขนาดเล็กลงเพื่อให้เหมาะสมกับขนาดของ iPad mini แต่ไม่มีความชัดเจนว่าจะเปิดตัวในฐานะ Apple Pencil รุ่นที่ 3 หรือเป็นเพียง Apple Pencil อีกเวอร์ชันที่มีขนาดเล็กกว่า ทั้งนี้ Apple Pencil รุ่นที่ 3 ถูกรายงานครั้งแรกในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยมีภาพหลุดที่เผยให้เห็นดีไซน์คล้ายกับ Apple Pencil ในปัจจุบัน แต่ดูเหมือนหัวปากกาจะมีขนาดใหญ่ขึ้น สำหรับ iPad mini รุ่นที่ 6 นักวิเคราะห์หมิงฉือกัวเคยทำนายว่าจะเปิดตัวในปลายปี 2021 ที่มา MacRumors Apple จดสิทธิบัตรระบบตรวจจับรอยแตกร้าวบนหน้าจออาจต่อยอดไปใช้กับ iPhone พับได้ในอนาคต Apple Insider รายงานการค้นพบสิทธิบัตรฉบับใหม่ของ Apple ซึ่งยื่นจดทะเบียนต่อสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกา USPTO ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2018 และเพิ่งได้รับการรับรองเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2021 ที่ผ่านมา โดยมีชื่อว่าหน้าจอแสดงผลอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พร้อมวงจรตรวจสอบที่ใช้ตัวต้านทานตรวจหาตัวแตกร้าว หรือพูดให้เข้าใจง่ายขึ้น ก็คือระบบตรวจจับรอยแตกร้าวบนหน้าจอ iPhone นั่นเอง ระบบตรวจจับรอยแตกร้าวดังกล่าว จะใช้อุปกรณ์ตรวจวัดแรงตึงและอุณหภูมิของหน้าจอ หากมีความยืดหยุ่นน้อย หรือมีอุณหภูมิต่ำเกินไป หน้าจอก็จะเสี่ยงต่อการแตกร้าวมากกว่าปกติ และแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานทราบ ขณะเดียวกันยังมีวงจรตรวจจับรอยแตกร้าวที่ติดตั้งล้อมหน้าจอ และเชื่อมต่อกับวงจรวัดค่าความต้านทาน หากมีการตรวจพบว่าจุดใดจุดหนึ่งของหน้าจอมีความต้านทานที่ผิดแปลกไป หมายความว่าจุดนั้นมีรอยแตกร้าวขึ้นนั่นเอง บางครั้งรอยแตกร้าวก็มีขนาดเล็กจนสังเกตเห็นยาก หากปล่อยทิ้งไว้นานๆรอยแตกอาจจะขยายตัว และอาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับทัชสกรีนตามมา เทคโนโลยีตรวจจับรอยแตกของหน้าจอนี้ จะช่วยให้ผู้ใช้ทราบถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น และเปลี่ยนหน้าจอได้อย่างทันท่วงที ระบบตรวจจับรอยร้าวจะมีประโยชน์ต่อการพัฒนา iPhone พับได้ในอนาคต เพราะหน้าจอพับได้มีโอกาสที่จะเสียหายได้มากกว่าจอปกติ ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่า Apple ได้ซุ่มพัฒนา iPhone พับได้มาสักพักหนึ่งแล้ว และมีรุ่นทดสอบออกมาหลายเวอร์ชันด้วยกัน ดังนั้นสิทธิบัตรฉบับนี้จึงอาจเป็นเครื่องยืนยันสำหรับการมาถึงของ iPhone พับได้ในอนาคตก็เป็นได้ ที่มา Apple Insider ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันครับ เป็นข้อมูลที่ทีมงานวิเคราะห์ โดยอ้างอิงจากข่าว และข้อมูลล่าสุดเท่าที่มีอยู่เท่านั้น หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ